สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในงานเปิดโครงการทดลองตลาด ในงานประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายบริการวิชาการ สถาบันอุดมศึกษาไทยหรือคบอ งานนี้จัดขึ้นในวันที่ 9 กันยายน พศ 2565 ณ โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด ในวันที่เราไปจัดแสดงสินค้า ทีม U2T เหล่า FC ได้มีการนำเสนอสินค้าและผลประกอบการก่อนและหลังจากที่เข้าไปพัฒนาสินค้า ให้ศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์บุญมาศรองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจได้รับฟัง และนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่ศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์บุญมาศเข้ามาพูดคุยและคำแนะนำ
คือแต่ก่อนนี่จะเป็นถุงพลาสติกเหมือนถุงแกงใหญ่ๆครับอาจารย์ใช่
เราต้องหันอย่างนี้ออกมาด้วยเวลาหันต้องหันมาอย่างนี้ด้วย เวลาโชว์เพราะไม่งั้นจะเหมือนขายข้าวของหมูทั่วไป
<laughs> โอ
ก็เลย
ตรงนี้
เคครับ
มาใส่เป็นถุงพลาสติกสุญญากาศค่ะ
ตรงนี้
ก็จะทำให้กระทัดรัดขึ้นแล้วก็พกพาได้สะดวกขึ้น
เพราะว่าคนไม่รู้ก็จะคิดว่าเหมือนกันไหมต้องโชว์อย่างนี้ โชว์ด้านนี้ อันนี้คนจะไม่สนใจคนที่คิดว่าขายผ้าห่มทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องโชว์ด้านนี้ว่า
ตะกร้าครับซึ่งตะกร้านี้ทางสำนัก ที่ลงไปส่งเสริมจะเป็นส่งเสริมเกี่ยวกับด้านการขายออนไลน์ครับจากเดิมที่ไม่ได้มีออเดอร์เลยแต่ปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ ผลิตเกือบไม่ทันแล้วครับตอนนี้ครับผม เพราะว่าพอตีตลาดเริ่มที่จะมี คนสนใจมากขึ้นครับจากแต่เดิมมีในสต็อก6ใบ ครับผมตอนนี้ก็อันนี้คือล็อตที่ผลิตเพิ่ม
ภาพบรรยากาศการจัดแสดงสินค้า U2T ของพื้นที่ตำบลเหล่า ที่ทางทีมเหล่า FC ได้นำสินค้าที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการมาจัดแสดงและทดลองตลาด จะมีสินค้าตะกร้าพายเซและผ้าห่มโอบอุ่น เป็นสินค้าที่ถูกจัดขึ้นโดยกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเหล่า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในการจัดแสดงสินค้า มีประชาชนและผู้เข้าร่วมโครงการให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีทั้งคนที่เข้ามาซื้อสินค้า และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตสินค้าสำหรับผลิตภัณฑ์ตะกร้าพายเซและผ้าห่มโอบอุ่น ที่ทาง U2T เหล่า FC ได้เข้าไปช่วยพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารูปแบบสินค้า การตั้งชื่อแบรนด์ การเพิ่มแท็กสินค้า การออกแบบแพคเกจจิ้ง และยังช่วยส่งเสริมการตลาด โดยการสร้างเพจ Facebook การขายผ่านเพจ Facebook และการไลฟ์สด ทำให้มีฐานลูกค้าเพิ่ม และยังทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ทางทีม U2T เหล่า FC จะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศภายในงานจัดแสดงสินค้า U2T ของตำบลต่างๆ ภายในงานประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายบริการวิชาการสถาบันอุดมศึกษาไทยหรือคบอ.
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อันไหนแล้วอันไหนรสชาติมัน
U2T เหล่า FC ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนและซื้อสินค้าที่ทาง U2T ตำบลเหล่านำไปจัดแสดง